เป็นการเจอกันระหว่างยอดจอมยุทธรถสวยจ่าเจตสายพริ้วฝ่ายแดงครับเจอกับจิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียงยองลำพูนฝ่ายน้ำเงินนะครับพิกัดน้ำหนักฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ครับเพราะว่าเคยชนะมาครับหนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์
กลับไปบนเวทีครับยกที่สามครับครึ่งทางของคู่ที่สองครับ ยกนี้นี่ของจริงล้วนๆครับดูครับจิ๊กซอว์เปิดเกมดีดแข้งซ้าย น้ำตาเดือด ช่วงต้นยกนี่เราจะเห็นหมัดของทั้งคู่นะครับแม่มีหมัดมีศอกต้องการที่จะปิดเกมเร็วกันเลยล่ะครับ
อ่าโอ้โหดูเหลี่ยมหักครับอ่าประเภทเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับจิ๊กซอว์อ่ายอดจอมยุทธเขินไปหน่อยโดนแข้งขวาครับแม่ยกนี้ไม่ถอยแล้วเอาละครับวัดดวงตอนนี้ใครใครอยู่ใครไปหมัดไปครับอ่าคู่นี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์มีผลหรือเปล่าครับพี่บอล
อ่านี่แหละครับมาไฟที่แล้วว่าเดือดแล้วครับไฟนี้ดีกรีความเดือดความร้อนแรงทำท่าจะเข้มข้นขึ้นมาจิ๊กซอว์มาคนละแข้งคนละแข้งขยับ โอ้ยศอกก็มาครับยอดจอมยุทธมาตัวเล็กเหนียวไว้วงใน อือหือมาคนละแข้งคนละเข่าอ้าวกรรมการแยกก่อน
กำลังสนุกครับยืนปักหลักยืนใกล้ๆ ใส่กันเข้าไปแบบเน้นๆนั่งแรงครับแข้งขวาไป สายคืนมาครับจิ๊กซอว์ยอดจอมยุทธยังไงดีขยับยกแข้งยกขาช้าไปนี่ครับจิ๊กซอว์ชิงออกก่อนแล้ว
แม่คิดช้าทำช้าไม่ได้เลยนะครับยอดจอมยุทธครับโอ้จิ๊กซอว์วันนี้แม่เป็นมวยตัวเล็กที่นี่ครับแม่โชว์สปริงขาตีเข่าได้ด้วยครับเราไม่ค่อยเห็นนะครับมวยตัวเล็กแบบนี้จังหวะตีเข่าได้ครับ
อ่ะนี่ครับ โอ้โห มาครบเครื่องจริงๆครับฝ่ายน้ำเงินมานอกได้ในมีนี่ครับอือหือดูครับ โอ้โหวันนี้ยอดจอมยุทธมายังพลิ้วยังพลิ้วไม่ค่อยออกครับเอาผลักออกไปก่อนผลักออกไปก่อนโอ้โหดูครับมาจังหวะไล่แขนอือหือวันนี้จิ๊กซอว์สงสัยจะพกความแค้นมาเยอะคุณติ๊บ
นี่แหละครับเห็นวงในครับชัดเจนครับจังหวะการไล่แขนของจิ๊กซอว์ครับเหลี่ยมดีกว่าครับดูครับเหลี่ยมวงในครับกดไล่กระตุกนี่ครับโอ้โห แม่ชกไปชกไปเบียดเสียดสีไปกลายเป็นมวยตัวเล็กครับดูดีขึ้นมาครับ
โอ้ข้อแขนนี่แข็งแรงมากๆเลยครับจิ๊กซอว์ อ่าเตะมาเตะคืนครับแล้วไม่ถอยด้วยโอ้ยต่อยหมัดอ้าวแทงเข่าเข้าไปครับเด้งตีคืน นี่ครับแม่โต้ทุกเม็ดทุกดอกเลยครับ อ่ะยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆยอดจอมยุทธออกออกโดนไปก่อนครับแม่กว่าจะออกนี่จิ๊กซอว์แกชิงออกก่อนเลยครับ
เดี๋ยวดูครับไฟนี้ครับมาใครจะลงเวทีอย่างได้รับอัดฉีดไปเยอะๆครับคุณติ๊บ
รอติดตามครับสองนาทีเศษๆตรงนี้ครับยังมีเวลายังมีโอกาสครับให้ทางด้านของยอดจอมยุทธครับได้เปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์ให้ตัวเองแล้วครับแต่ดูการชกของทางด้านจิ๊กซอว์ในยกนี้ครับว่าออกมาก็ละเอียดยิบดีเหลือเกินครับรัดกุมครับดูครับ แม้ว่าจะไม่ถอยตั้งรับครับแต่ว่าการชกของเขาดูครับประชิดวงในเดินเข้าไปใกล้ๆครับเก็บคางแล้วก็ล็อกให้แน่นครับ
โอ้แข็งแรงจริงๆนะครับเราต้องชื่นชมเลยนะครับว่าวันนี้จิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียงยองลำพูน มีทุกลูกจริงๆครับ อ่าวงนอกวงในมีหมัดมีเท้ามีเข่ามีศอกครบจริงๆครับ
อ้าวนี่ครับมา คู่ที่สองนี่อยู่ในช่วงครึ่งยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหจิ๊กซอว์ฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่มีผ่อนเกมเลยครับมาดู น่าจะได้เปรียบอยู่นิดๆแล้วครับแต่ว่านี่ครับ มาเดินเบียดเดินขู่ โอ้นี่ครับมาท้อไปเลยครับฝ่ายแดงยอดจอมยุทธ กรรมการเดินไปรับใบให้คะแนนใบที่สอง ใบที่สามครับหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับจิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียงยองลำพูนครับวันนี้ถอนแค้นมา ถอนแค้นมาสนุกเลยครับ